ตอนนี้โลกเรานี้ต้องบอกว่าปั่นป่วนไปหมดเลยนะครับ มีแต่เรื่องความขัดแย้งเต็มไปหมด แต่สังเกตไหมครับว่าตลาดการเงินกลับนิ่งเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกกันถึงศึกที่มองไม่เห็น ศึกระหว่างความกลัวจากสงครามกับความหวังเรื่องดอกเบี้ย แล้วมาดูกันว่าอะไรจะเป็นตัวตัดสินทิศทางตลาดโลกในสัปดาห์นี้ นี่คือคำถามใหญ่ของเรื่องเลยครับ ทั่วโลกมีแต่ข่าวตึงเครียดเต็มไปหมด แต่ทำไมตลาดหุ้นอเมริกากลับไม่แพนิค มันต้องมีพลังงานอะไรบางอย่างที่กำลังงัดข้อกันอยู่เบื้องหลังแน่ๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาไขปริศนานี้กันครับ ปรากฏการณ์ที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับเขาเรียกว่า market duality หรือสภาวะทวิลักษณ์คือมันการต่อสู้กันแบบดุเดือดเลยนะ ระหว่างสองขั้วใหญ่ๆ ขั้วหนึ่งคือความกลัว ความกลัวจากสถานการณ์โลกที่เหมือนมีเสียงกลองรบดังขึ้นเรื่อยๆ กับอีกขั้วหนึ่งก็คือความหวัง ความหวังจากคำสัญญาว่าจะลดดอกเบี้ยนี่แหละครับสองแรงนี้กำลังชักเย่อตลาดไปคนละทิศคนละทางเลย เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มจากฝั่งที่น่ากลัวกันก่อนดีกว่า มาลองฟังเสียงกลองรบที่ว่ากัน ว่ามันดังมาจากไหนและมันดังขนาดไหนกันเชียว
จุดแรกที่ร้อนระอุที่สุดเลยตอนนี้อยู่ที่เอเชียบ้านเรานี่แหละครับ เมื่อคุณซานาเอะทาคาอิจิ ซึ่งเป็นนักการเมืองคนสำคัญของญี่ปุ่นเนี่ย ออกมาประกาศจุดยืนแบบแข็งกร้าวสุดๆ เลยว่า ถ้าไต้หวันโดนบุกเมื่อไหร่ นั่นถือเป็นภัยคุกคามต่อความอยู่รอดของญี่ปุ่นทันที โอ้โห นี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนแล้วก็แรงมากๆเลยนะครับ
และแน่นอนครับจีนก็ตอบโต้ทันควันเลย แต่เป็นการโต้กลับแบบที่เรียกว่า gray zone คือเป็นสงครามสีเทาๆ ที่ไม่ประกาศตรงๆนะครับ เริ่มจากอะไรบ้าง ก็แบนอาหารทะเลญี่ปุ่น จัดซ้อมรบใหญ่ล้อมไต้หวัน แล้วล่าสุดนี่ก็ส่งโดรนไปบินใกล้ๆเกาะญี่ปุ่นเลย คือเป็นการกดดันทั้งทางเศรษฐกิจแล้วก็การทหารไปพร้อม ๆ กัน แล้วเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ในภูมิภาคเรานะครับ ผลกระทบของมันเนี่ยกำลังลามเป็นโดมิโนเลย แล้วมันอาจจะลากเราไปสู่วิกฤต supply chain ของโลกครั้งใหม่ได้เลยนะครับเนี่ย พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ปุ๊บ เราจะเห็นผู้ชนะกับผู้แพ้ชัดเจนมากเลยครับ อย่างกลุ่ม Semiconductor เนี่ยเสี่ยงสุดๆเลย อาจจะกระทบ TSMC แล้วก็ลามไปถึงลูกค้ารายใหญ่อย่าง Nvidia ได้ตรงๆเลย แต่ในทางกลับกันนะ กลุ่มเดินเรือนี้กลับยิ้มเลย ค่าระวางเรือพุ่งกระฉูด แล้วก็แน่นอน กลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่าง Lockheed Martin นี่เงินไหลเข้าเพียบเลยครับ มีแต่คนเข้าไปเก็งกำไรกัน
แต่เดี๋ยวก่อน ความเสี่ยงมันไม่ได้มีแค่เรื่องในเอเชียนะครับ ยังมีสิ่งที่เรียกว่าหงส์ดำหรือ Black Swans อีก 2 ตัวที่กำลังบินวนอยู่ ซึ่งตลาดยังอาจจะมองข้ามความเสี่ยงตรงนี้ไปอยู่ก็ได้
ตัวแรกเลยก็คือสถานการณ์ในอิหร่าน คือมีรายงานข่าวว่าสหรัฐอาจจะโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ไปถึง 3 แห่ง ถ้าจริงนี่คือเรื่องใหญ่เลยนะครับ เป็นการยกระดับความขัดแย้งครั้งใหญ่เลย ส่วนตัวที่ 2 คือมีรายละเอียดแผนสันติภาพยูเครน 28 ข้อของทรัมป์หลุดออกมา ซึ่งถ้าแผนนี้เกิดขึ้นจริงนะ โอ้โห ตลาดพลังงานตลาดสินค้าโภคภัณฑ์นี่เปลี่ยนโฉมหน้าไปเลยละครับ
เอาละครับ เราพูดถึงเรื่องน่ากลัวๆกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เรามาเปลี่ยนโหมดกันบ้าง มาดูฝั่งของความหวังกันดีกว่าครับ ซึ่งพลังที่ว่านี้แหละ ที่กำลังต่อสู้กับความกลัวทั้งหมด แล้วก็คอยพยุงตลาดเอาไว้อยู่ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนั่นเองครับ
ประโยคนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับสำคัญมากจริง ๆ เป็นคำพูดของคุณจอห์นวิลเลียมส์ประธานเฟดสาขานิวยอร์กที่ออกมาพูดเหมือนกับ โยนห่วงชูชีพลงมาช่วยตลาดเลยครับ เขาบอกว่าเห็นช่องทางที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายได้ในระยะใกล้นี้ โอ้โห นี่มันคือการส่งซิกที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับว่าเรื่องลดดอกเบี้ยน่ะมาแน่ แล้วตลาดก็ไม่รอช้าเลยครับ ตอบรับสัญญาณนี้ทันที ตอนนี้เนี่ยตลาดให้น้ำหนักถึง 73%เลยนะ ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้แน่นอน นี่แหละครับ คือเหตุผลหลักเลยที่ทำให้ตลาดหุ้นมันยังยืนอยู่ได้ ยังไม่พังลงมา ทั้งๆที่มีแต่ข่าวร้ายเต็มไปหมด พอความกลัวกับความหวังมันมาปะทะกันแบบนี้ เราลองไปดูกันในสนามรบการลงทุนจริง ๆ เลยดีกว่าครับ ว่าสินทรัพย์แต่ละอย่างเนี่ยมันมี reaction ต่างกันยังไงบ้าง
ตรงนี้เราจะเห็นภาพที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ ระหว่างสินทรัพย์ที่คนชอบมองว่าเป็นหลุมหลบภัย 2 ตัว คือทองคำกับ Bitcoin ทองคำนี่กลายเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งสุด ๆ ไปเลย ราคาค่อนข้างนิ่ง เพราะอะไร เพราะมันได้ประโยชน์จากทั้งความกลัวสงคราม แล้วก็ได้อานิสงส์จากความหวังเรื่องลดดอกเบี้ยด้วย แต่ตัดภาพมาที่ Bitcoin ครับ กลายเป็นผู้บาดเจ็บซะงั้น ราคานี้ดิ่งลงหนักเลย เพราะมันยังผูกติดอยู่กับหุ้นเทค แล้วก็ยังโดนเรื่องความไม่แน่นอนด้านนโยบายกดดันอยู่
ในขณะเดียวกันนะครับ หุ้นเทคที่เคยร้อนแรงอย่าง Nvidia เนี่ย ก็เริ่มมีอาการที่เขาเรียกว่า buy the rumor sell the fact อะครับ คือยังไง ก็คือถึงแม้ผลประกอบการจะออกมาดีมาก ดีสุดๆ แต่ราคาหุ้นกลับร่วงซะงั้น แล้วก็ผันผวนหนักมาก มันสะท้อนว่านักลงทุนเริ่มไม่มั่นใจแล้ว เริ่มกังวลว่ามูลค่ามันสูงเกินไปหรือเปล่า
แล้วในสัปดาห์นี้นะครับ ตัวตัดสินเลยว่า ฝ่ายความกลัวหรือฝ่ายความหวัง ใครจะชนะในศึกนี้ มันอาจจะขึ้นอยู่กับข้อมูลเศรษฐกิจตัวสำคัญมาก ๆ ตัวหนึ่งที่จะประกาศออกมาในช่วงสัปดาห์ Thanksgiving นี่แหละครับ
คือสัปดาห์นี้ข้อมูลมันจะมากองกันอยู่ต้นๆสัปดาห์เลย แต่ตัวที่เป็นไฮไลท์จริง ๆ ที่ต้องจับตาดูแบบห้ามกระพริบตาเลยนะ คือวันพุธครับ เพราะจะมีการประกาศตัวเลขดัชนีราคา PCE ซึ่งตัวนี้แหละเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดใช้เป็นหลักให้ความสำคัญมากที่สุดเลย
ใช่แล้วครับ ตัวเลข PCE เนี่ยแหละ คือจุดวัดใจของตลาดเลย ถ้าตัวเลขมันออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับ มันแทบจะเหมือนเป็นการการันตีเลยว่า เดือนธันวาคมนี้เฟดลดดอกเบี้ยแน่ๆ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็เท่ากับว่าในสัปดาห์นี้ ฝ่ายความหวังจะเป็นฝ่ายชนะไปครับ
โอเค พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะวางแผนรับมือกับสภาวะตลาดที่มันทั้งน่ากลัว แล้วก็มีความหวังปนกันแบบนี้ได้ยังไง จากบทวิเคราะห์นะครับเขาก็ให้แนวทางมา 4 ข้อ ลองมาดูกันครับ ข้อแรกเลยคือ ลดความเสี่ยง อาจจะขายทำกำไรหุ้นเทคบางส่วนออกมาถือเงินสดไว้ก่อน ข้อ 2 ป้องกันความเสี่ยง ก็คือแบ่งเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำหรือไม่ก็หุ้นกลุ่มป้องกันประเทศไปเลย ข้อ 3 คือ รอดูท่าที โดยเฉพาะ Bitcoin เนี่ยที่ราคายังไม่นิ่ง ก็อย่าเพิ่งรีบเข้าไปช้อน และข้อสุดท้ายข้อ 4 คือ จับตาราคาน้ำมัน ให้ดูน้ำมันดิบ WTI ไว้ให้ดี ถ้ามันพุ่งทะลุ 60 ดอลลาร์เมื่อไหร่ นั่นคือสัญญาณอันตรายสำหรับหุ้นกลุ่มสายการบินกับค้าปลีกทันทีครับ และสุดท้ายนะครับคำถามสำคัญที่ยังค้างคาใจเราอยู่ก็คือ ในเกมชักเย่อระหว่างความกลัวจากสงคราม กับความหวังเรื่องดอกเบี้ย สุดท้ายแล้วพลังฝั่งไหนกันแน่ที่จะชนะในสัปดาห์นี้คำตอบของทุกอย่างอาจจะอยู่ในตัวเลขเงินเฟ้อที่จะประกาศออกมาในวันพุธนี้ก็ได้ครับ
และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง ด้านหนึ่งคือความหวังเรื่องดอกเบี้ยขาลง เศรษฐกิจที่เริ่มเห็นทิศทางฟื้นตัว แต่อีกด้านหนึ่งคือเสียงกลองรบที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จากตะวันออกกลาง ยุโรป และเอเชีย ซึ่งพร้อมจะสร้างแรงสั่นสะเทือนให้ตลาดการเงินโลกได้ทุกเมื่อ ในสัปดาห์ที่หลายคนอยากพักผ่อน แต่ตลาดกลับไม่มีวันหยุด เรากำลังยืนอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างความหวัง และความเสี่ยง และทุกการเคลื่อนไหว ตั้งแต่หุ้นเทคโนโลยี ทองคำ คริปโต ไปจนถึงราคาน้ำมัน ล้วนสะท้อนความไม่แน่นอนที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการไม่ปล่อยให้ตัวเองถูกอารมณ์ตลาดพาไป การลงทุนในยุคที่ข้อมูลหลั่งไหลทุกวินาที ต้องใช้ทั้งสติและวินัย รวมถึงการมองภาพใหญ่ แทนที่จะไล่ตามคลื่นระยะสั้น เพราะบางครั้ง ความผันผวนก็เป็นเพียงสัญญาณเตือน ไม่ใช่คำตัดสินสุดท้าย คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเชิงวิเคราะห์ และช่วยให้คุณมองเห็นโครงสร้างของความเสี่ยงและโอกาสในตลาดเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำด้านการลงทุน และการตัดสินใจทุกอย่างควรพิจารณาให้เหมาะกับเป้าหมาย และความเสี่ยงที่คุณรับได้เสมอ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แบบลงลึก กระชับ และมองภาพให้ครบทุกมิติแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องลงทุนอะไรดี เพื่อไม่พลาดทุกคลิปสำคัญที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณแบบเรียลไทม์ทั้งในมุมของเศรษฐกิจโลก เทคโนโลยี และตลาดการเงิน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้พอร์ตของคุณปลอดภัย และเดินหน้าอย่างมั่นคงในทุกสภาพตลาดครับ